มาหา
อืม
อาสมาให้พรหมอนถ้าลูกเอ้ยเว้าเป็นปากเป็นเนาะเว้าเป็นปากเป็นเนาะแต่พัดมาอยู่กรุงเทพนี่เนาะลูกเนาะ
อืม อืม
อันงวกมาพี่มาเบิ่งพ่อรู้จื่อพ่อได้บ่พ่อมายามได้นี่พ่อได้นี่
เออ
เอ๊ะเสียงใครเนี่ย
ไว้กระเสียงพ่อนี่แล้ว
เอ๊ะ
พ่อใหญ่สานี่แหมพ่อใหญ่สานี่แหม
เออแม่นแม่นแม่น
พ่อใหญ่จานสาบ้านป่าไม้นี่แหม
เออ
แล้วใครปล่อยขึ้นมาเนี่ย
ไว้มาว่าปล่อยปล่อยปั่นปล่อยหมาแต่บาดนี้
ก็บอกแล้วว่างานยังไม่เสร็จคนยังไม่กลับห้ามใครมายุ่งเป็นเด็ดขาดแล้วปล่อยขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยโยม
ไว้
เอา
โยมทั้งสองนะมาหาใครโยมนะ
เอาเท้าเท้า
ฮะ เอ๊ะ
เออเคยว่าว่าแล้วเขาเนี่ย
อีหยังอ่ะเท่าอีหยังอ่ะ
เอาเจ้าบ่เห็นได้ยินบ่
วางไหน
ลูกเฮานี่ยังจะกินเห็ดตะไคร้จะว่า
โอ้ยเฮ็ดไข่ใส่ภาษีมีเนาะยามนี่เนาะจะกระสังหาเบ้าเนาะ
บอกไปแม่
อัน
หนึ่งไว้นะแม่แก้วไปวัดนั่นแหละ
อันลูกเอ้ยอันอย่าถามหาถอเหตุใครน่ะยามนี้น่ะมันวายเบิดแล้วมันเอี้ยนเบิดแล้ว
อะไรเห็ดไข่
อันซุ่มแม่เจ้าไปหามาแล้วก็นึ่งใส่ตู้เย็นกะแก้วไปวัดไปจังหันในพลยาคูเบิดแล้ว
เออ
บ่ได้เอามาดอกพ่อเอามาแต่หัวซิ่งไข่น่ะละ
เออกินกับเมี่ยงถั่วแลเนี่ย
เออกินกับเมี่ยงเนี่ยเมี่ยงถั่วเล
อะไรเห็ดไข่ของคุณโยมอะไรฮะมันเกี่ยวกับอะไรกับเห็ดไข่คุณโยมน่ะ
ฮะ เอาก็ถามหาเห็ดไข่บ่แม่นตี
ใครถามที่ไหนอาตมาถามคุณโยม
เอาก็ลูกกันแล้วถามบางอย่างนี่ว่าถามมาเห็ดไข่เห็ดไข่ของว่าสัน
เออ เออ
อาตมาถามคุณโยมทั้งสองว่ามาหาใครมาหาใครไม่ใช่เห็ดไข่คุณโยมฟังดีๆหน่อย
เอา
โอมาหาใคร
ใช่คุณโยมทั้งสองน่ะเป็นใครมาจากไหนมาหาใคร
เออ
โอ้
มาทำอะไรก็ตอบอาตมามาสิคุณโยมน่ะ
ก็ว่าสันแน่ เฮ้ยเท่าซีตาไอ้เนาะ
อีหยังเถา
ก็นั่น
เถา
ก็ตอบมาสิว่ามาหาใคร
แหละว่า เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดไข่พอนะ
แล้วมาทำอะไรคุณโยมน่ะ
เอา
จะเห็ดไข่อยู่ใส่เขาละว่ามาหาไผ่เขาละว่าฉันหรอก
เออ
คุณโยมรีบตอบมาสิคุณโยม
กำ เถา
ฮะ
ฮะพูดอะไรกันน่ะ
เถา เจ้าคือว่าต่อมาหาเจ้า
อันก็มาหาลูกนี่ตัว
มาหาลูก
เออ
ลูกที่ไหน
เอากลับมา
เอากระลูกที่นี่แล้ว
เอา
ไหนลูกคุณโยม
นั่ง
ก็นั่งอยู่นี่เด้เว้ากันอยู่นี่เด้
นั่งโคมโมหมาเลยเจ้า
อาตมาเนี่ยนะ
ฮะ
ว่าไป
เออก็เจ้านี่แล้วเจ้าจื่อพ่อว่าได้ติดอันนี้
อืม
อะไรจือ
เอาจื่อก็จื่อนะจื่อจื่อก็จื่อแต่
จือก็คือจือบอกไป
อาตมาฟังไม่รู้เรื่องอะไรคือจือ
ถ้าจะจื่อจื่อบ่ได้ โอ้ยมาสั่งหาเว้าแท้ฮะเนี่ย
อืม
คุณโยมน่ะเป็นใครมาจากไหน
เอาก็เป็นพ่อเจ้านี่แล้ว
แล้วมาอ้างว่าเป็นพ่ออาตมาน่ะเป็นพ่อที่ไหน
พี่เป็นพ่อเจ้าได้ยินว่าเจ้าเนี่ยได้เป็นมหาพ่อก็เลยมามาแสดงความยินดีกับลูกสันเดเดียวเนี่ย
เท้า เออ ว่าไป ว่าไปเท้า
มันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคุณโยม
ไม่จะบ่ใส่ได้จะได
หยุดเลยคุ้ณหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยคุณโยมหยุดอยู่ตรงนั้น
จะบ่ใส่ได้จะได้ ฮะ เอา
เอาเท้า
ยับขึ้นไปกะทิบ่ได้ค่ะนี่
เอา
อาตมาว่าคุณโยมทั้งสองนี่จำคนผิดแล้วคุณโยม
ไม่จะผิดได้จะได้จะผิดได้จะได้
เดี๋ยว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 หมายความว่าคุณโยมทั้งสองคนเนี่ย มาหาลูกใช่ไหม
แม่น
มาเยี่ยมลูกพูดง่ายๆ
แม่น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 
ที่กรุงเทพ
แม่นคักคักเลย
คุณโยมน่ะมาจากไหนแล้วชื่อว่าอะไรแล้วลูกของคุณโยมน่ะชื่อว่าอะไร
โอ้ย มาจากอุบล
มาจากอุบล
ไม่สำเนียงก็คืออยู่ได้เถ่า
คุณโยมน่ะชื่อว่าอะไรน่ะ
ชื่อว่าสา
ชื่อว่าสา
พี่เมมีพี่นะ
แล้วคุณโยมน่ะชื่อว่าอะไรน่ะ
เออไม่ใช่มีผัว อันนั้นไม่ใช่มีผัวเนี่ย
เมมี่เมมี่
มี ยายมีใช่ไหม
แมน
แล้วนี่ ชื่อสาใช่ไหม
ชื่อสา
แล้วมาเยี่ยมลูกมาหาลูก
แม่น
ลูกคุณโยมชื่อว่าอะไร
ลูกชื่อว่าแดงเป็นมหา
แดง ลูกชื่อว่าแดงชื่อว่าแดง
นั่นแมนแมนเพิ่นจำได้แล้วเท่า
เป็นมหานะเป็นมหานะ
เป็นมหาด้วยชื่อว่า
แมนวัดนี่ละเท่า
อืม
แดงใช่ไหม
เขาพามานี่ละเท่าบอกไป
อ่าบักแท็กซี่วัดนี่แหละแท็กซี่มันบอกคือคักถึกแน่บ่ผิดดอก
ที่ที่วัด ที่วัดนี้เหรอ
อีหยังบอกได้มันถึงเนี่ย
เอ
ฮะ
ชื่อแดงชื่อ
บักเซ็กซี่อีหยัง
เอากระแท็กซี่ตัวบอกว่าวัดเจ้าคุณแดงอยู่นี่คอยก็
แดง
ติ
ว่าบอกถือคักถือแน่คอยก็ว่า
เออเออ เออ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโยมอาตมาว่าโยมจำคนผิดแน่ๆคุณโยม
โอ้ย
จำคนผิดแล้วคุณโยมมาผิดที่
ผิด
เท้า
แล้วไปถามที่อื่นไปคุณโยมไป
โอ้ยบ่ผิดดอกบ่ผิดดอก
เท้า
วัดนี้นะไม่มีคนชื่อแดงหรอกคุณโยมไม่มีคนชื่อแดงหรอก
เขาบอกคักบอกแน่อยู่ เอา บ่มีจะได้เนาะ
ที่ชื่อแดงก็มีอยู่แต่ไม่ใช่คนเป็นหมาไอแดงอาตมาน่ะ
เอา ห้อยเท่า
คนชื่อแดงไม่มีหรอกไปถามที่อื่นไปคุณโยมไป
ทามีทามีเขาว่าบ่มีมีแต่หมาพะนะ
เออ มาใส่อีก
เอาคนซื้อแดงบ่มีดอกมีแต่หมาพะนะละว่า
เพิ่นว่าจังไหน
ใช่ถูกต้องไปถามที่อื่นไปคุณโยมประเดี๋ยวจะเสียการเสียงานเนี่ย่
เอามันบ่แม น
ฮะ
แขกคนจะกลับหมดแล้วนี่
เขาบอกเอาวัดนี่ละมหาแดง
เออ
มหาแดงมหาแดงมหาแดงอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย มันก็อันเดียวกันตัวนอนบ่
วายขั้นบ่ไว้เลยมันอันเดียวแล้วเถ่าเจ้าบอกไปเลยเถ่า
แม่นอยู่มันอยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะระหว่างหมากับหมาหาก็ได้เนาะ
ขั้นเบาซ่า เออขั้นเบาซ่ากับมหาแดงแม่นบ่
โอ้ยลูก
มหาหม้อ
อะไรอะไร
เอ้ย
หม้อมา
บนอะไรกันพูดอะไรกันนะฮะ
เถ่า
มันไม่ผิดดอกมันบ่ผิดดอกพ่อจือเจ้าได้คักได้แน่
เออ
แล้วเขาก็บอกพ่อคักพ่อแน่ว่าเจ้านี่คือวัดเจ้าคุณแดง
เออ เออ
และเจ้าสิมาบอกว่านี่มันมีแต่หมามันเป็นไปบ่ได้ลูกเอ๋ยหมากับมหามันก็ใกล้ๆกันนั่นแหละ
มันไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิคุณโยม
แม่นเถ่าแม่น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 
ในเมื่อมันไม่ใช่คุณโยมจะพูดว่ามันใช่ได้ยังไง
โอ้ย
โดยเฉพาะโยมพ่อโยมแม่อาตมาน่ะไม่ได้อยู่เมืองอุบลนะคุณโยมนะ
แม่นแม่น เออ
โอ้ย
โยมพ่อโยมแม่อาตมาอยู่ที่กรุงเทพ
อยู่ใส่
แม่นเถ่านี่
เป็นนายพลเป็นคุณหญิงได้ไงโยมแม่อาตมานี่แต่งตัวดีๆนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่
เอา
เท้าเท้า
ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
เท้า
เห็นไหมเนี่ย
เฮาก็อยู่กรุงเทพเขาบ่ได้อยู่เมืองอุบลเจ้าบอกไป
ไว้เจ้า เจ้าเศร้าซะก่อนเจ้าเศร้าซะก่อน
เท้าจังไหน
โยมพ่อโยมแม่อาตมาเป็นนายพลเป็นคุณหญิง
ตอนนี้เฮาเนี่ย
เจ้าเบิงมือดูหัน
ฮะ
เจ้าเบิงมือดูหัน
ว่าเป็นหยังเถ่า
เขาบ่ได้ชี้ใส่เฮาได้เถ่า
ว่าจังไหน
เขาชี้ใส่พุ่นได้เถ่านางตีข้องอยู่พุ่นได้เถ่าเขาคือว่าหางสัน
เอ้า นะ จันโทนาดีดิ
ว้ายคือวางสันลูกมาสิวางสันว่าชี้ใส่ฉันโทษนะดี
ฮะ เอ้า
เอาเจ้าจือพ่อกับแม่บ่ได้ตีเดียวนี้พ่อแม่ก็อยู่กรุงเทพตัว
อืม
ลูกเอ้ยคำเอ้ยอันนี้กับพ่อใหญ่สาอันนั้นกับแม่ใหญ่มีเจ้าจือพ่อกับแม่บ่ได้อีหลีตีลูกหลาเอ้ยศาสตร์ว่าได้มาอยู่เมืองไฟฟ้าแขนห้องเฮืองหงก็เลยลืมฉีกะไตเสียมเหียนคุกขี้ย่างสันบ่ได้มานั่งแทนแก้วประดับฟอกคำหมุกก็เลยลืมข้าวถูกบัดนำพ้นเกาหินสันบออันนี้ก็พอตัวอันนั้นก็แม่ตัวโอ้ยอดจะเบาหยอกพอกับแม่เถอะเว้ยอยากอายคนได้เดี๋ยวนี้ลูก
แมน เออ
เอ๊ะคุณโยมนี่สงสัยจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วมั้งคุณโยม ก็อาตมาบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ดิคุณโยมจะให้ใช่ได้ยังไงฮะ
โอ้ยเท่าเอ้ย
ใช่อาตมาบอกสักกี่ครั้งบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่
เออ
คุณโยมทั้งสองรีบลงจากกุฏิไปซะคุณโยมไป
เท้า เท้า
โอ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
หืม
โยมพ่อโยมแม่อาตมานะไม่ใช่คุณโยมทั้งสอง
มาก็ได้
แล้วคุณโยมทั้งสองก็ไม่ใช่โยมพ่อโยมแม่อาตมา
เท้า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 
มาก็ได้ไม่มาก็ได้นี่แหละ
คอยหันละตัว คอยเขียนจดหมายจะวาน
บ่นอะไรไปสิ
จังบ่บัดนี่เท่าเอ้ยเท่ามีเอ้ยเท่ามีเอ้ยเสียไทยอุบลเอ้ย
เออ
คันเจ้าว่าลูกเจ้าเด้อลูกเจ้าเสื้อสายไล่รองเจ้าจะเบ้าเอาเลยบ่แม่นเสื้อข่อยบ่แม่นลูกข่อยบ่แม่นแนวกู
เอา เจ้าคือบอกจันสันเต่าตะกี้แต่ก่อนคือว่าได้พอมาทุกอย่างแท้
เฮ้ยมันสิได้หยังค่ะมันเป็นจักสีบ่แม่นแนวข่อยดอกโคตรพ่อโคตรแม่ข่อยบ่ค่อยเป็นจักสี
คือบอกจันสันเต่า
เว้าเลยคันเจ้าว่าลูกเจ้าเจ้าเว้าเลยเถ่าเอ้ยคันข่อยเว้ากับพระองค์นี้อีกต่อไปเจ้าคนที่โอเตะมันบ่ได้เด้อจักหน่อยเนี่ย
ไอ้คุณโยม เอ๊ะคุณโยมนะพูดอะไรมีมารยาทหน่อยอาตมาในเจ้าคุณแดงนะคุณโยมนะ
เว้าเลยลูกไผก็เว้าโลด
เต่าคือว่าจังสัน
บ่เคยมีลูกอยู่ไกลปานนี้ดอก
โอ้ย
อะไรคุณโยมไปสินี่มันร้องไห้ทำไมอีก
หลา ลูกหลาเจ้าบรุตนพอกับแม่ตี
พ่อแม่ที่ไหนบอกไม่ใช่ก็ไม่ใช่
เอากับแม่มีเนี่ยลูกหลาเอ้ย แม่บ่เคยขี่รถไฟก็หักแหละหักแหลงมาสุดทางเลยลูก
อะไรหักเละหักแรงฟังไม่รู้เรื่องเลยดิ
เดี๋ยวจะอยากเว้า
เอา แม่ก็เมารถไฟนั่นแหละ แม่ไม่แม่บ่เคยขี่รถไฟเลย
บัดให้มาแล้วพัดเว้าไทยเป็นนะนี่
ฟังไม่รู้เรื่องจริงๆไม่รู้ว่าพูดอะไรกันน่ะไอ้